แฟนละครน้ำตาท่วม ขั้นเทพเป็นต่อ จากไปตลอดกาล อาลัย 7 ปี ย้อนชวนหวนนึก ถ้าให้นึกถึงละครซิทคอมในปัจจุบันมาหนึ่งเรื่อง หลายคนก็คงจะนึกถึงเรื่องเป็นต่อมาเป็นตัวเลขแรกๆ ซึ่งละครเรื่องนี้ก็เริ่มออกอากาศตั้งแต่ปี 2547 จวบจนปัจจุบันก็ผ่านมาแล้ว 17 ปี ถือว่าผ่านร้อนผ่านหนาวในวงการมาเยอะ และล่าสุดวันที่ 31 มกราคม 2564 โลกโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างถกเถียงกันถึงเรื่องละครเป็นต่อที่มีความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ เนื่องจากตัวละครที่ชื่อว่าขั้นเทพ เป็นตัวละครที่คนดูนั้นผูกพันมานานหลายปี ได้เสียชีวิตลงแล้ว โดยตัวละครนี้แสดงโดยยุคส่งไพศาลหรือสน ตั้งแต่ปี 2555 โดยเป็นแฟนใหม่ของพอใจ ที่แสดงโดยพิมมาดาบริรักษ์สุภกร ทั้งนี้เพจเควียงรีโมทได้วิเคราะห์ว่าแฟนละครต่างลุ้นให้ขั้นเทพเป็นตัวจริงในเรื่องเสียที แต่สุดท้ายพอเสียชีวิตก็ต้องตั้งคำถามว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ เป็นเรื่องของการหมดสัญญาหรือเปล่า หรือตัวนักแสดงเองเดินทางไปทำงานประเทศจีนทำให้คิวแสดงไม่ลงตัว แล้วทำไมต้องเขียนบทให้เสียชีวิตไปเลย เพราะถ้าเขียนแบบนี้ในอนาคตก็จะกลับมาเล่นอีกไม่ได้แล้ว หลังจากนี้ทิศทางของละครเป็นต่อ 2021 จะเป็นยังไงต่อไป เมื่อไม่มีตัวละครขั้นเทพ ก็ถือเป็นความท้าทายและน่าติดตามเช่นกัน ส่วนแฟนละครหลายคนก็รู้สึกเสียใจเช่นกัน ที่พีคสุดๆคือ ให้ตัวละครตายตอนที่กำลังจะแต่งงานด้วย ด้านสนยุคได้โพสต์ขอบคุณในอินสตาแกรมว่า ขอบคุณละครชั้นครูที่ทำให้ผมก้าวข้ามคำว่าพระเอก robot และรู้จักการแสดงจริงๆ ว่าเป็นยังไง ตอนแรกที่มาแสดงนั้นรู้สึกเครียดมาก เพราะนักแสดงแต่ละคนก็มีประสบการณ์ มีฝีมือ และก็มีทีมงานช่วยทำให้ตัวละครขั้นเทพกลายเป็นที่รักของคนดูได้ ขอบคุณที่ทุกคนดูแลอย่างดีตั้งแต่ต้นจนจบ และต่อไปนี้ละครเป็นต่อ 2021 จะออกมาในรูปแบบไหนนั้น การดำเนินเรื่องใหม่จะเป็นอย่างไร เพื่อนๆสามารถรับชมได้ทุกวันเสาร์ เวลา 3 ทุ่ม 15 ทางช่องวัน 31